โอเค สวัสดีครับ สายเดมิสิกครับผม โอ้ยหลังๆนี้เริ่มเริ่มชอบคลาสสิกแล้ว <laughs> ตัวนี้ Yamaha นะครับผม G แปด ห้า D นะครับผม นิพนธ์อะไร น่าจะญี่ปุ่นแหละ ส่วนส่วนใหญ่ถ้าขึ้นเป็นนิพนธ์ก็ส่วนใหญ่จะเป็นญี่ปุ่น สวยมากเลยตัวนี้ สภาพดีมากเลยนะครับผม เจออยู่ตัวหนึ่งนะ Yamaha ตอนนี้ มันมีอีก สี่ห้า ตัวยังไม่ได้แกะ อันนั้นไม่รู้ว่าเป็นยี่ห้ออะไร ค่อยๆค่อยๆแกะไปเรื่อยทีละตัวทีละตัว โอเค ใครอยากได้กีตาร์คลาสสิก Yamaha เอาไว้ให้ลูกเริ่มเล่นเอ่อเริ่มหัดเล่นเอาไว้เรียนอะไรพวกนี้ก็ตัวนี้ก็โอเคนะนะครับผมดีกว่าเราไปเล่นพวกงานอินโดงานอินโดอะไรวะ C C สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์อะไรหรือเปล่าที่ผมเคยเมื่อก่อนเคยขายนานแล้วแต่ผมไม่ค่อยได้ขายมือหนึ่งแล้วหลังๆเนี้ยผมหาพวกงานญี่ปุ่นสวยๆเนื้อไม้ดีๆเอามาเล่นเอามาเอามาขายกันนะครับผมสวยนะตัวนี้สวยมากเลยเดี๋ยวขออนุญาตเล่นให้ฟังก่อนแจ้งไว้ก่อนนะคลาสสิกผมไม่ค่อยชินเออผมผมไม่ค่อยถนัดนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอามาเล่นส่วนใหญ่ผมจะเอามา เอ่อ จี้เอ่อชี้ว่าตรงไหนมันมีตำหนิอะไรยังไงยังไงแบบนี้มากกว่าแต่ถ้าถ้าให้เล่นผมจะให้เล่นให้ฟังคร่าวๆผมไม่ค่อยถนัดคลาสสิกนะครับผม อะไรประมาณนี้ <laughs> ไม่ค่อยถนัด กีตาร์คลาสสิกอ่ะอ่าแรกๆอ่ะอาจจะตั้งเสียงไอ้ตั้งสายบ่อยๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นสายไนลอนนะครับผม ส่วนใหญ่มันจะตั้งแค่สายหนึ่งสายสองแค่นั้นเองเนี่ยเริ่มเข้าตัวแล้วเมื่อกี้ผมตั้งอยู่ประมาณห้าหกรอบมั้ง อ่าเสียงดีนะ ถ้าคนเล่นเป็นอะเพราะมากเลย ลูกค้าผมอะที่มาซื้อของกับผมอะอุ้ยเขาเล่นเก่งมากเลย โอ้แจ๋ว อะไรประมาณนี้นะครับผม อุ้ยย่านเบสนุ่มมาก โอเค สวย Yamaha G 85D นะครับผม อ่า สวยมาก ตัวนี้สวยมากเลย ตัวนี้ขอ สองพันห้าร้อย ละกันนะครับผม สองพันห้าร้อย บาท คุ้มเลยนะครับผม สวยมาก ผมไม่รู้ว่าเขาขายกันเท่าไหร่ โอเค สองพันห้าร้อย สภาพนี้ถือว่าคุ้มนะ สวยด้วย ของของ Yamaha นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูตำหนิเลยว่ามีอะไรตรงไหนบ้าง น่าจะไม่มีตำหนินะ ส่วนใหญ่ส่วนมากมันก็จะเป็นพวกขนแมวทั่วไปนะครับผม แค่นั้นเอง ขนแมวนะครับ นี่ สายคลาสสิกทั้งหลาย จัดได้เลยนะครับผม เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกคราบขนแมวเล็กๆน้อยๆ จริงๆอ่ะ ใช้กาหน้าก็ได้ ใช้น้ำยาอะไรก็ได้ ขัดเลย ออกเลย สวยมาก อ่ะ ตามนี้เลยครับผม สวยมาก ตรงนี้ ตรงนี้ เออ เนี่ย เนี่ย มันจะเป็นพวก เอ่อ แบบเนี้ย เล็กๆน้อยๆ แบบเนี้ยนะครับผม อ่า ประมาณนี้ จริงๆมันเนี่ย พวกพวกเนี้ยเราเราสามารถขัดได้นะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นคราบมากกว่านะครับผมอ่าอ่ะตามนี้แหละสภาพดีตัวนี้สภาพสวยเดี๋ยวผมลงให้เป็นสภาพนางฟ้าเลยกีตาร์คลาสสิกสวยๆนะครับผม โอเค ตามนี้เลย touching ไม่สูงมากไม่ต่ำมากจนเกินไปจริงๆกีตาร์คลาสสิกอ่ะเขาแต่งไว้อ่ะ สองจุดเจ็ด ต่ำมากมันจะถ้าทำให้มันต่ำมากเท่ากับพวกกีตาร์โปร่งอ่ะคือมันมันเข้าใจใช่ไหมว่ามันเป็นสายไนลอน คือส่วนใหญ่คลาสสิกอ่ะเขาจะตั้งไว้ประมาณ สองจุดเจ็ด ขึ้นไปนะครับผมมันเป็นสายไนลอนเวลาเราเล่นอ่ะมันจะกระทบกับ fret แต่ส่วนใหญ่คลาสสิกอ่ะเขาจะเล่นพวกสายสูงๆหรือใครถ้าเกิดว่ามันยังสูงไปก็เอาลงอีกได้เยอะเลยแต่ว่า touching เอ่อ touching อ่ะที่ผมแต่งไว้ให้อ่ะพอดีแล้วนะครับผมโอเคตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ค่าจะส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก็บปลายทางอยู่ที่สองร้อยห้าสิบกรณีที่เก็บปลายทางมัดจำสองร้อยห้าสิบที่เหลือจ่ายปลายทางได้เลยผมให้สำหรับคนที่พร้อมโอนเต็มกับพร้อมโอนมัดจำบัญชีผมชื่อบัญชีชำนาญพงษ์วันเท่านั้นเวลาดูคลิปอ่ะดูให้มันจบนะครับผมอ่าดูให้ดีๆนะครับผมเพราะว่าทุกวันนี้มิจฉาชีพมันเยอะนะครับอย่าเห็นแก่ของถูกมากจนเกินไปนะครับผมส่วนใหญ่คนที่โดนโกงหาแต่ของถูก อ่าถ้ากลัวว่าจะเป็นพวกมิจฉาชีพสามารถวิดีโอคอลมาหาผมก็ได้หรือไม่ก็โทรมาคุยกับผมได้เลยนะครับผมสหายดนตรีมิวสิกก็มีชื่อบัญชีแค่ชื่อเดียวคือชำนาญพงษ์วันสนใจทักแชทส่วนตัวได้เลยถ้าเจอใน YouTube แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผมรายละเอียดตามที่ผมลงไว้ให้ฝากด้วยนะ Yamaha สภาพนางฟ้าสวยๆคลาสสิกดีๆนะครับผมเอามาให้แบ่งปันกันเล่น สองพันห้าร้อย ถ้าใครบ่นว่าแพงปล่อยผ่านได้เลยให้สำหรับคนที่เขาเขาเล่นดีกว่านะครับผมโอเคขอบคุณมากครับฝากด้วยนะขอบคุณครับสวัสดีครับ